ผู้หญิงคนนี้โดดเด่นเหลือเกินในงานเลี้ยงวันนี้ โดดเด่นซะจนผู้ชายคนนี้ไม่อาจละสายตาจากเธอไปได้เลย และหลังงานเลี้ยงเลิกเขาได้มีโอกาสชวนเธอไปทานกาแฟต่อ เธอประหลาดใจมากแต่ท่าทีที่สุภาพของเขาทำให้เธอตอบตกลง ในร้านกาแฟเขาดูประหม่าจนพูดอะไรไม่ออก ทางฝ่ายหญิงก็รู้สึกอึดอัดมากเพราะเป็นการเจอกันครั้งแรกทุกอย่างดูประดักประเดิดไปหมด ขณะที่พนักงานกำลังจะเสิร์ฟกาแฟให้เขา
เออ ผมขอเกลือหน่อยครับ เกลือเหรอ ใช่ครับ ผมจะมาใส่กาแฟครับ
เขาขอเกลือใส่กาแฟ เธอรู้สึกแปลกใจมาก เขาดื่มกาแฟใส่เกลือจริงๆด้วยทำให้เธอต้องถามอย่างอดไม่ได้ว่า
ทำไมคุณถึงทานกาแฟแบบนี้คะ
อ๋อ บ้านเกิดของผมอยู่ริมทะเล ผมโตมากับทะเลครับ
ไม่น่าเชื่อ เขาบอกว่าบ้านเกิดเขาอยู่ริมทะเลทำให้เขาเคยชินกับรสเค็ม วินาทีนั้นเธอรู้สึกทันทีว่าถึงแม้เขาจะเป็นผู้ชายที่แปลกแต่เขาเป็นคนที่เปิดเผยเพราะเขาไม่เคยอายในความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขา ความประทับใจของเธอเริ่มขึ้นณจุดนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดเธอตกลงแต่งงานกับเขาและก็มีความสุขมาโดยตลอด ทุกครั้งที่เธอชงกาแฟให้กับเขา เธอต้องใส่เกลือลงไปในกาแฟทุกครั้ง เธอรู้ว่านี่เป็นกาแฟที่เขาชอบมากที่สุด ยี่สิบกว่าปีต่อมา เขาก็จากเธอไป และทิ้งจดหมายไว้ให้เธอฉบับหนึ่ง ข้างในมีใจความว่า ออน ยกโทษให้ผมด้วย ที่โกหกออนมาตลอด จำวันแรกที่เรามีนัดกันได้ไหม จริงๆแล้ว ผมต้องการน้ำตาล แต่ผมพูดผิดเป็นเกลือ แต่ถึงผมจะต้องทนกินกาแฟใส่เกลืออีกนานแค่ไหน ผมก็ไม่เคยนึกเสียใจ ถ้าได้อยู่กับคุณ เพราะผม รักคุณ
แค่ได้มองตา ลึกๆในใจก็สั่น ยิ่งได้คบกัน ยิ่งคิดฝันไปมากมาย เหมือนมีอะไร เป็นพิเศษ ที่เธอไม่เหมือนใคร คล้ายๆว่าเธอคือคนที่ฉันรอ
ยี่สิบกว่าปี พอเวลาพี่มาอ่านจดหมายเขาครั้งแรกนะคะ
ถ้าหากว่าเป็นกำหนดจากฟ้า
โอ้ยพี่ร้องไห้เลย บอกไม่ถูกอะค่ะ
ให้เราเกิดมาคู่กัน